ขอความเจริญในพระธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ต้องย้ำกล่าวจนท่านจะสามารถท่องจำได้ ว่าเกิดมาเป็นคน ประสงค์ความสุขต้องรู้จักใจเขาใจเราใจเราใจเขา สิ่งที่มนุษย์มันเหมือนกันหมดคือความรักความชอบความชังความหวังความกลัวความชั่วความดีประเพณีศาสนา อาตมาพูดถึงความหวังข้าวผ้ายาบ้าน การศึกษา เออต่อไปละ ไฟฟ้า เป็นประเด็นกันเด็กไทยไม่มีไฟฟ้าใช้ประเทศประเทศเราเท่านี้เอง ถ้าเอานายกรัฐมนตรีประเทศไทยนะท่านนะฮะ ทุกคนไปบริหารเมืองจีนนะท่านท่านบริหารไม่ได้หรอก ไม่มีทางเจริญนะ ท่านดูประเทศจีนจะดูคลิปดูอะไรต่ออะไร ประเทศเรามันแค่บางทีนะเล็กกว่ามณฑลหนึ่งของประเทศจีนอีก แล้วไปบริหารประเทศจีนที่ ที่มันไม่มีทรัพยากรธรรมชาติที่มันลำบากยากเข็ญ ท่านบริหารยังไง ดูคลิปดูเมืองจีนเนี่ยนะ ดูประธานาธิบดีประเทศจีนเนี่ย เรารู้จัก จีนมาเนี่ยตั้งแต่ละตั้งแต่ ลัทธิคอมมิวนิสต์ เรารู้จักรัสเซีย รู้จักอเมริกา นายกเมืองไทยทุกคนเนี่ยไปเป็นได้ไหมไม่มีทางเป็นได้หรอกท่าน อาตมาบอกเลยเป็นไม่ได้หรอก แล้วความอุดมสมบูรณ์ของประเทศเขามันมากกว่ามันน้อยกว่าเรา ของเรามันมากกว่า คิดอย่างนี้สิท่าน ไม่ได้จบไม่ได้โจมตีนายกทุกคนนะท่านนะเพราะอาตมาพูดถึงทุกคนและคนจะเป็นนายกต่อไปต่อไป ให้คิดถึง ไฟฟ้า ก็ทำไมทุกวันที่ท่านไปต่อสายไฟฟ้า ถามผู้ราชการจังหวัดนายกอบจ อบต ก็โซลาร์เซลล์ที่เขาประกาศขายกันเนี่ยทำไมไม่ให้เด็ก โซลาร์เซลล์หลังเล็กๆทำไมไม่เชื่อมต่อกันแล้วไปเพิ่มขนาดขนาดขนาดของมัน เด็กไทยยังจุดตะเกียงอยู่นะ อายไหมเนี่ยถ้าไปอาตมาเป็นนะท่าน ไม่รู้จะหน้าไปไว้ที่ไหน แต่เงินงบประมาณเนี่ยมันหายไปไหนล่ะ ให้เด็กมันตาเสียเด็กไม่มีสื่อสาร เอ่อเสียบ โทรศัพท์ไม่ได้ ไม่มีโทรทัศน์ ไอ้พัดลมไม่เป็นไรหรอกท่าน แต่สองอย่างนี้มันเป็นการสื่อสารที่เราจะเข้าถึงและการพัฒนาประเทศของเรา ท่านทุกผู้อันจะกิน คราวนี้ เอ่อไม่ได้ว่ามันรัฐบาลนะท่านนะถ้าไม่จะกิน เวลาท่านไปวัดต่างๆไปตามโรงไปตามหมู่บ้านยากจนเนี่ย ท่านซื้อหลอดไฟโซลาร์เซลล์ไปให้เขาได้ไหม แล้วทำปลั๊กเชื่อมต่อ แล้วบอกเขาเลยว่าถ้ามันเสียนะ โทรมาหา ลุงโทรมาหาป้านะ จะส่งไปให้ เราส่งของใหม่ไปส่งของเก่ามาซ่อมให้เขาเขาก็มีสองแล้วท่าน เพราะฉะนั้น แม้แต่โซลาร์เซลล์นะฮะที่กับไฟฟ้าจะเสียบโทรศัพท์มาเสียบโทรทัศน์มันก็สามารถกักเก็บไฟได้ ไม่ต้องไปคิดโครงการใหญ่แล้วท่าน เรื่องพนิมันเรื่องกระจอกกระจอก ให้เขามีไฟฟ้าใช้ แล้วเราจะสว่างไสว แล้วทุกอย่างเมื่อไฟฟ้าใช้แล้วก็มันเราสร้างพระอาทิตย์ดวงน้อยๆให้กับชีวิตของเขาให้ส่องสว่างให้โลดแล่นในอนาคตของเขา